โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดูคางคกตกน้ำครับนี่ครับฝนตกครับฝนตกรินรินไม่ไม่รินเท่าไหร่ครับก็ตกหนักอยู่ครับดูคางคกตกน้ำมันก็คงจะลงมาเพื่อที่จะ
ฮัลโหล
วางไข่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับแต่มันขึ้นไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องดูมันทำตัว พองพองพองดูครับให้มันลอยครับอ่ะพองพองพองทำทำตัวให้มันลอยหนึ่งครับนั่น มันขึ้นไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะพี่ตัง เทน้ำออกให้คางคกออกสงสาร อ่ะพี่ไม้อ่ะช่วยกันนายบุญ อ่าไปเลยเทน้ำออกหมดเลยวู้สงสารครับดูครับอุ้ยไปแล้วครับคางคกจกจกจกกก <laughs>
ตุ๊กนะ
นี่ครับ
นะ
มันโดดลงน้ำแล้วมันขึ้นไม่ได้โอเคครับผม ก็ขอลาไปก่อนครับก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับนี่ครับพี่ไม้กับน้องสตัง
ชิดกับเชนแนล ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เด้อ